วันนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งรุ่นน้องเล็กจาก OPPO นะครับ นั่นคือ A16K มาในบอดี้บางเบานะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงแต่ได้ฟังก์ชันฟีเจอร์มา ถือว่าครบเครื่องทีเดียวกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับบรรดาสมาร์ทโฟนที่เปิดมาเป็นรุ่นเริ่มต้นการใช้งานครับที่ราคาต่ำกว่า 5,000 บาทเนี่ยเราก็เห็นการจัดพวกฟังก์ชันฟีเจอร์มาให้นะครับแต่มักจะขาดขาดเกินเกินนะครับหายไปบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นพวก gyroscope ไม่มีนะครับหรือว่าหลักๆที่สำคัญมากก็คือพวกเข็มทิศ magnetometer นะครับที่ใช้ในการนำทางเวลาเปิด Google Map นะครับแต่ว่าสำหรับ OPPO A16K นะครับตัวนี้ให้มาครบทุกอย่างเรียกว่าฟังก์ชันฟีเจอร์พื้นฐานเนี่ยสามารถใช้งานได้ครบหมดในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดเซ็นเซอร์ที่เราพูดถึงตะกี้นี้นะครับ gyroscope magnetometer รุ่นนี้ให้มาครบหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาเปิด Google Map นะครับหรือว่าใช้การเชื่อมต่อกับสัญญาณดาวเทียมพวก GPS ต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ของความแม่นยำที่ดีขึ้น ดูดิ คือสมาร์ทโฟนช่วงราคานี้นะครับส่วนมากจับสัญญาณ GPS ช้า เห็นไม่กี่ดวงครับ แต่ว่า A16K ครับ แค่เปิดมาเนี่ยก็มองเห็นถึง 58 ดวง และตอนนี้อยู่ในห้องตึกนะครับ ล็อกได้ 18 ดวงครับ เห็นไหม อินอยู่นี่22 ดวงแล้วอะคือ GPS ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม แล้วก็ความแม่นยำระยะคลาดเคลื่อนแค่ 2 เมตรเท่านั้น นี่คืออยู่ในตึกนะ อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของตัวนะครับเข็มทิศ อันนี้ก็มีมาให้ใช้งานครับ ระบุทิศเหนือทิศใต้ได้ เพราะฉะนั้นครับเวลานำทางเปิด Google Map เนี่ยมันก็จะบอกทิศทางที่ถูกต้องนะครับว่าเราหันหัวไปทางไหน ทั้งเซ็นเซอร์ครบจับสัญญาณเร็วแบบนี้นะครับจะแปะไว้หน้ารถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ใช้นำทางได้สบายๆ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการเชื่อมต่อครับ หลายๆรุ่นก็จะมักจะมาแค่การจับ Wi-Fi ได้คลื่นเดียวคือ 2.4 GHz แต่ว่า A16K ของ OPPO นะครับรองรับทั้ง 2.4 GHz และก็ 5 GHz นะครับส่วนถาดซิมนะครับรุ่นนี้ก็รองรับนะครับ2ซิมพร้อมกับ1 micro SD นะครับเป็น Triple Slot ก็สามารถใช้งานได้ 2 ซิม แล้วก็เติมเมมได้ด้วย ส่วนตัวเครื่องนะครับแม้ว่าจะเลือกใช้สีหลักเป็นสีน้ำเงินเพียงสีเดียว แต่ว่าก็มีการใช้ลวดลายการเคลือบแบบ 3 มิติ ให้มีลักษณะของแสงสะท้อนตัวเครื่องดูมันเงาสวยงามนะครับแต่ในส่วนของเฟรมตัวเครื่องนะครับจะเลือกใช้เป็นผิวแบบด้านนะครับทำให้เวลาจับถือเนี่ยมันก็จะไม่ลื่นมือนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนส่วนของตัวฝาหลังที่เป็นเงาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการติดรอยนิ้วมือได้ง่ายอยู่นะครับแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าในกล่องก็แถมเคสมาให้ ซึ่งนอกจากสีน้ำเงินแล้วนะครับยังมีสีดำให้เลือกด้วย ที่บอกว่าบางเนี่ยคือบางแค่ไหนก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ขนาด 7.85 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับผม แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 175 กรัมตรงนี้เห็นตำแหน่งของถาดซิมนะครับ อยู่ด้านซ้ายบนของจอภาพนะครับ ด้านล่างก็จะมีช่องหูฟัง 3.5 นะครับ รูไมโครโฟน พอร์ตนี้เป็น Micro-USB นะครับผมมาตรฐานมากๆ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนน่ายังมีสายนี้ใช้งานกันอยู่ ถัดมาก็จะเป็นช่องของลำโพงนะฮะ ขนาดหน้าจอ 6.52 นิ้วนะครับ HD+ มาพร้อมกับ All Day Eye Care นะครับ มีการลดแสงสีฟ้า เพื่อไม่ให้ดวงตาเมื่อยล้าเวลาใช้งานไปนานๆ ด้านข้างก็เป็นปุ่ม power นะครับ เปิดเครื่องถัดขึ้นมาเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียง ส่วนเรื่องของการปลดล็อกนะครับ ความปลอดภัยรุ่นนี้ไม่ได้มีสแกนลายนิ้วมือมาให้นะครับ เราก็สามารถใช้การใส่รหัส หรือว่าใช้ตัวของ Face Unlock ครับ ใช้กล้องหน้าในการปลดล็อกได้ โดยตัวกล้องหน้ามีความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังครับมีเพียงกล้องเดียวความละเอียด 13 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับไฟ LED Flash 1 ดวง คราวนี้ก็มาต่อที่สเปคภายในครับ รุ่นนี้ใช้ชิปเป็น Helio G35 มาพร้อมกับ RAM 3 GB และหน่วยความจำภายใน 32 GB นะครับ ซึ่งหน่วยความจำขนาดนี้นะครับ หลังจากที่ลองเปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ ก็ยังเหลือพื้นที่ในการติดตั้งแอปและเกมเนี่ยประมาณ 10 กว่า GB นะครับและที่บอกว่าเป็นรุ่นเล็กแต่ว่าสเปคกับฟีเจอร์ครบนะครับ ก็คือเรื่องของตัว ColorOS 11.1 ครับ ยังให้ฟังก์ชันฟีเจอร์มาเหมือนกับรุ่น Mid Range นะครับ ในพวกราคาแบบขึ้นไปต่ำหมื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Smart Sidebar ครับ ที่เราสามารถจะเลือกอัดบันทึกหน้าจอ จับภาพหน้าจอ หรือเปิดหน้าต่างแอป เป็นแอปเล็กๆ ขึ้นมาลอยบนหน้าจอได้ครับอย่างเช่นพวกเครื่องคิดเลข หรือว่าพวกโปรแกรม File Manager นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับความง่ายในการใช้งานครับ มีพวก gesture อย่างเช่นนะครับ การจับภาพหน้าจอปกติเราใช้ 3 นิ้วลากลงแบบนี้ปุ๊บ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะจับภาพหน้าจอเพียงบางส่วนเท่านั้นเนี่ย เราก็สามารถจะใช้ 3 นิ้วเหมือนเดิมครับ แตะค้างไว้แป๊บหนึ่ง เขาก็จะขึ้นมาเป็นไฮไลท์นะครับ ต้องการจะเลือกโซนไหนในการแคปหน้าจอบ้าง สามารถจะเลือกเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยม ปรับไซส์ได้ เปลี่ยนเป็นวงกลม หรือจะเอาแบบ freeform ครับ ต้องการจะ capture แค่บางส่วนไปก็สามารถเอานิ้วมาลากได้แบบนี้ ถึงเวลาก็สามารถจะแคปไปใช้แค่บางส่วนได้ครับ รวมถึงยังสามารถนะครับใช้งานแบบ Multi Window นะครับ แบ่งหน้าจอบนล่างเปิด 2 แอปพร้อมกันได้นะครับ อย่างเช่นคุณไปเจอแอปหรือเกมที่น่าสนใจนะครับ อยากเอามาลองโหลดเล่นดูนะครับ ก็เปิด Google Play ขึ้นมาเสร็จแล้วปรากฏว่าลืมไปแล้วว่าแอปมันชื่ออะไร เราก็ใช้ 3 นิ้วลากขึ้นปุ๊บแบบนี้ครับ แล้วก็ไปเปิด Facebook ดู เอ๊ะ ตะกี้แอปมันชื่ออะไรนะ เสร็จแล้วก็มาพิมพ์ Search ครับ ค้นหา เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ใช้ 2 หน้าจอพร้อมกันได้ และถึงแม้จะเป็นสมาร์ทโฟนในรุ่นราคาเริ่มต้นนะครับ หลายคนจะบอกว่าอาจจะเหมาะกับการใช้งานทั่วไปมากกว่า การเล่นเกมอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับยังไงเราก็หนีไม่พ้นบางทีว่างๆอยู่เบื่อๆนะครับไถฟีดหมดและแชทเรียบร้อยนะครับก็อยากจะหาเวลาว่างผ่อนคลายบ้างโหลดเกมมาเล่นแต่ไม่รู้ว่าจะผ่อนคลายหรือเปล่าเพราะว่าเล่นไปอาจจะหัวร้อนได้ถ้าเกิดแพ้ถูกไหมแต่นี่หมายความว่าถ้าเกิดแพ้นะครับเพราะว่าจริงแล้วสเปคของตัว Helio G35 เนี่ยก็ยังสามารถจะเล่นเกมนะครับพวก MOBA หรือว่าพวก FPS ได้อยู่เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะปรับตั้งค่านะครับไม่ให้มันกินสเปคเกินไปหรือเปล่าเท่านั้นเองอย่างตัว ROV นะครับผมเข้าไปลองเล่นดูถ้าเกิดจะเอานิ่งๆลื่นๆหน่อยเนี่ยต้องปรับนะครับที่กราฟิกระดับกลางนะครับแล้วก็เลือก frame rate ประมาณ 45 อันนี้ยังเล่นได้อยู่สบายๆนะครับ frame rate ก็ค่อนข้างจะนิ่งด้วยถ้าเกิดฝืนไปเลือก 60 เนี่ยอาจจะมี frame rate แกว่งอยู่พอสมควรนะครับและถ้าเกิดว่าใครต้องการจะอัดหน้าจอไปพร้อมกันเนี่ยอาจจะต้องแนะนำให้ปรับกราฟิกลงมาอีกนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องของการบันทึกหน้าจอเนี่ยมันจะไปกินสเปค CPU ทำให้มันช้าเกินไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าผมลองบันทึกหน้าจอมาให้ดูแล้วในคลิปจะได้เห็นไปเลยนะครับผมระหว่างที่ผมเล่นไปด้วยเนี่ยบันทึกหน้าจอไปด้วยเนี่ย frame rate มันแกว่งมากน้อยแค่ไหน
Dark Slayer has been defeated.
Shut down.
On the tower.
It's over. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy double kill. Ultimate.
เช่นเดียวกันนะครับกับพวกเกมสไตล์พวก Survivor หรือ FPS นะครับอย่างเช่น Call of Duty หรือว่าตัวของ PUBG นะครับก็ลองปรับกราฟิกลงมาเอาเป็นค่ามาตรฐานดีกว่าเพื่อให้สามารถเล่นได้ลื่นๆนะครับไม่ต้องไปฝืนปรับกราฟิกสูงแล้วมันกระตุกเดี๋ยวเสียจังหวะไปเฉยๆ คราวนี้มาถึงกล้องกันบ้างนะครับสำหรับตัวของ OPPO A16K เนี่ยมาพร้อมกับกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล และกล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลนะครับแม้ว่าจะมีกล้องเดียวนะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ลูกเล่นอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังมาพร้อมกับ signature ของ OPPO ครับก็คือเรื่องของการถ่ายภาพคนหน้าเนียนสวยงามครับ Beauty Mode ยังคงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเซลฟี่นะครับอันนี้ก็สามารถจะเลือกปรับลูกเล่นนะครับโทนสีฟิลเตอร์ต่างๆได้มากมายหลายรูปแบบรองรับการถ่ายภาพแบบ HDR ครับแม้แต่ย้อนแสงหน้าก็ยังสว่างขึ้นมาได้และก็ยังเก็บพวกวิวด้านหลังได้ด้วยส่วนกล้องหลังครับนอกจากการถ่ายภาพโหมดโปรนะครับที่เลือกปรับตั้งค่าต่างๆได้ก็มีโหมดกลางคืนให้ใช้งานด้วยซึ่งในโหมดกลางคืนนะครับนอกจากจะเก็บแสงได้มากขึ้นแล้วยังมีชุดสีฟิลเตอร์ให้เลือกใช้งานอีก 3 รูปแบบครับไม่ว่าจะเป็น Cosmopolitan Astral และก็ Dazzle และในแอปรูปนะครับกับตัวอัลบั้มภาพเนี่ยเรายังสามารถจะเข้าไปปรับแต่งนะครับเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆและก็ยังมีส่วนของตัวชุดสี AI นะครับที่สามารถจะเลือกเซตนะครับเป็นการคุมโทนนะครับธีมสีให้กับชุดภาพที่เราถ่ายมาได้ด้วยเรียกว่าได้ฟีเจอร์เหมือนกับพวกรุ่นพี่เลยนะครับเราสามารถจะใช้ชุดสี AI นะครับมาคุมโทนของภาพถ่ายได้นะครับ แค่เลือกเอาสีของภาพในสไตล์ที่ชอบนะครับเน้นพวกสีเขียวหรือว่าลดพวกแสงสีแดงสีน้ำเงินนะครับก็เอามาเซฟเป็นภาพ preset เสร็จแล้วก็มา apply นะครับกับภาพที่เราถ่ายมาได้ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับตัวนี้ก็รองรับความละเอียดสูงสุดที่ Full HD 30 เฟรมครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง
ตัวอย่างวิดีโอ Full HD ของ OPPO A16K นะครับ ลองเช็คเรื่องของเวลาเดินถ่ายนะครับ ว่าภาพโอเคไหมนะครับ โซนนี้แสง เดี๋ยวจะลองเข้า macro กันสัก แถวแถวใบไม้แล้วกันนะครับ ช่วงโซนนี้ดีกว่า นี่ครับเข้า macro นะครับ เดินเข้ามาก็ถือว่าสลับ macro ได้ค่อนข้างโอเคนะครับผมสลับโฟกัส เดี๋ยวไปดูกล้องหน้ากันต่อครับผม นะครับวิดีโอจากกล้องหน้า OPPO A16K นะครับ สูงสุดก็ 1080p Full HD เหมือนกันนะครับ ลองเช็คเรื่องของแสงนะครับ แล้วก็ สีดูว่าโอเคไหมการใช้งานนะครับ ดูจะมีช่องแสงลอดเดี๋ยวลองเช็คดูนิดนึงแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกล้องหน้าของ OPPO A16k ครับ
ส่วนแบตเตอรี่ของ OPPO A16k นะครับ รุ่นนี้ก็ความจุอยู่ที่ 4,230 มิลลิแอมป์นะครับ จากการใช้งานนะครับ ด้วยความตัวชิปเซตกับหน้าจอเป็นแบบประหยัดพลังงานนะครับทำให้สามารถใช้งานได้สูงสุดประมาณ 2 วันนะครับ แต่ถ้าเกิดผมเองจากที่ลองมาใช้งานทั่วไปพร้อมกับใส่ซิมไปด้วยเนี่ย อยู่ได้ประมาณวันครึ่ง แต่ถ้าวันไหนใช้งานน้อยจริงๆนะครับ ก็อาจจะอยู่ได้เกือบๆ2วันเหมือนกัน คือช่วงหัวค่ำวันที่2อ่ะก็ต้องเสียบชาร์จแบตกันแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอาจจะไม่สะดวกในการชาร์จแบตเตอรี่บ่อยๆนะครับ เวลาแบตใกล้หมดเนี่ย เรายังสามารถจะเปิดโหมด Super Power Saving นะครับ ให้เหลือฟังก์ชันหลักๆสำหรับการใช้งานเอาไว้ และก็ยืดอายุของแบตเตอรี่ออกไปได้ยาวนานขึ้นอีก OPPO A16k นะครับ ก็วางจำหน่ายที่ราคา 4,999 บาทนะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้นก็จริงแต่ว่าให้พวกฟังก์ชันฟีเจอร์เซนเซอร์มาครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก gyroscope magnetometer นะครับ จับสัญญาณ GPS ไวนะครับนำทางได้ดีด้วย แล้วก็ยังรองรับนะครับทั้งตัว Wi-Fi 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz ครับ มีให้เลือก 2 สีคือสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีดำ ส่วนอุปกรณ์ในกล่องก็มีมาให้ครบหมดนะครับ ทั้งตัวเคสใสนะครับอะแดปเตอร์ สายชาร์จ ที่เป็น Micro USB นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามเกี่ยวกับ OPPO A16k ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับผม วันนี้ผมพัดแล้วก็ทีมงาน droidsans ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ